เปิดบ้านมารี หลังใหญ่อลังการ ตกแต่งเรียบหรูสไตล์มินิมอล เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงสาวสวย ที่มักจะมีผลงานละคร ออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆสำหรับสาวมารีเบรินเนอร์ ที่เริ่มเข้าวงการตั้งแต่อายุ 17 ปี จากโมเดลลิ่งให้เข้าสู่วงการบันเทิง มารีผ่านงานต่างๆ มากมาย และเริ่มต้นเข้าสู่วงการครั้งแรก โดยการถ่ายโฆษณาและได้เป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอของสุภรุตเตชะตานนท์แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านหรูหลังใหญ่ของเธอกันค่ะ โดยบ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮม 3 ชั้นครึ่ง ประกอบด้วย 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ และเป็นทาวน์โฮมหลังมุม เลยทำให้มีพื้นที่สวนข้างบ้าน และได้ปรับพื้นที่เป็นสนามหญ้าไว้เป็นที่วิ่งเล่นของเหล่าสัตว์เลี้ยงตัวน้อย ที่ตอนนี้มีสุนัข 4 แมว 1 ตัว และกระต่ายอีก 1 ตัว มารียังเผยถึงการที่เธอตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ เพราะ location อยู่ไม่ไกลเมืองมาก เดินทางสะดวกทำให้อยู่คนเดียวได้ไม่เหงา มีเพื่อนมาหาตลอด หรือบางวันก็เป็นฝ่ายออกไปหาเพื่อนบ้าง บริเวณสวนหน้าบ้านก็เอาไว้ปลูกผลไม้ และบริเวณภายในบ้านยังคุมโทนด้วยสีขาวแบบมินิมอล ชั้นล่างมีทั้งห้องครัว โต๊ะกินข้าว ห้องนั่งเล่น และเป็นพื้นที่ให้หมาแมววิ่งเล่นด้วย